เฮง ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮงเสียงหน่อยเร็ว เฮงขอเสียงหน่อยเร็ว กินหญ้าอย่างเดียวเลย กินอย่างเดียวไม่สนใจ ตัวนู้นก็กินอย่างเดียวหันตูดให้เฮงอีก เฮงครับ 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 เฮงครับเสียงหน่อยเร็ว อืม หมดแล้วจ้ะ หญ้าหมดแล้วจ้ะ ขอหญ้าหน่อยบอกสิ ขออีก ขออีก อืม ต่างคนต่างกินเลยจ้ะ ตัวนู้นก็หันตูดให้ตัวนี้ ตัวนี้ก็หันตูดให้ตัวนู้น พี่เฮง ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว แล้วขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย กินอย่างเดียวเลยเว้ย สนใจอะไรเลย อืม ยกขาให้อีกต่างหาก อืม อืม อร่อยมาก
ครับมาเร็ว
ครับก่อนเร็วๆ
ครับก่อน
ครับก่อนเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็วครับครับเร็ว
เร็ว ครับเสียง ครับเสียงดูดิ
ถอยหลัง ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่เฮง ขอครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับก่อน อืม ตัวนู้นหันมาแล้ว น้องเมตตาหันมาแล้ว นั่นก็ห่วงกิน อันนี้ก็ห่วงกิน แล้ว พี่เฮง ขอเสียงหน่อยเร็ว ครับก่อน
ครับไม่ได้หรอกกินอยู่
อืม อร่อย อร่อยจริง หมดแล้วนี่ หมดแล้วค่ะ เอาให้หนูนะคะ ตัวนู้นส่ายหัวแล้วกินอิ่ม อืม แต่เสียงเคี้ยว อร่อยมาก แต่นั่นหมดละ อิ่มหรือยัง พี่เฮงอิ่มยังครับ อันนี้ตัวผู้ใช่ไหมแมน พี่เฮง อืม โอ้โชว์กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อย หันมาโชว์กล้องหน่อยเร็ว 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 เออ หันมาอีก โอเค หันมาโชว์กล้องหน่อยเร็ว ต้องทำให้มันมีเสียงสิ ขอเสียงหน่อยครับเร็วๆขอเสียงหน่อยครับ เสียงหน่อยครับ แม่แม่ขอขอหญ้าอีก จ้าก่อนจ้าสวยก่อน
จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้า
จ้าเร็วจ้าสวย จ้าจ้าสวยกันเร็ว
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
จ้าสวยจ้าสวยทำไงจ้าสวย
จ้าสวยเร็ว
ลืมแล้วไหมนี่ฮะ
จ้าสวย
ลืมแล้วใช่ไหม
เร็วจ้าสวยก่อน
เดี๋ยวขี้เกียจทำ
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนนี่ควาญแมนสั่งจ้าสวยไม่จ้าสวยนะคะ
จ้าสวยกันเร็ว
จ้าสวยก่อนเร็ว จ้าสวยก่อน
โดนอะไรกัน
ควาญแมนสั่งทำก็ไม่ทำจ้ะ มึนตึ๊บไปเลยเชียว จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
ดูหางครับ
อืม
ยาวครับ ตัดไม่กี่เดือนแป๊บเดียวยาวแล้ว
ยาวอีกแล้วนะคะเนี่ย เพิ่งตัดไปตอนนั้นเองยาวอีกแล้วค่ะ
นี่ฮะ เส้นใหญ่ด้วยครับ
เมตตาคะ หันมาหน่อยเร็ว เดี๋ยวจ้าสวยก่อน จ้าสวยก่อน จ้าสวยก่อนเร็ว ทำเมิน เมินทำไมนั่นถอยหนีแล้ว ถอยหนีแล้ว อ่ะหมุนหัวอ่ะเต้นด้วยเต้นด้วยหมุนหัวด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยหมุนหัวด้วยยกขาด้วยยกขาด้วย เออยกขาด้วย เมตตายกขาด้วยเร็ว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 ยกขาด้วย อืมยกขาด้วยยกขาด้วย เออเมตตายกขาด้วย
เอา
อืม เล่นอะไรกันเนี่ย
เบนมา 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 เบนมาเลย
ควานแมนสั่งเบนแต่เดินหนีค่ะ
เบนมาเลย มาเบนมา เบนมาเลย
พี่เฮงเบนมาเร็ว
ครับก่อนเลยครับ
จ้าครับก่อน
ครับเลยครับ
ครับ
ครับเสียงครับ
ครับก่อน
ครับก่อนเลย ครับ บนสูงครับดีๆครับ ครับผมครับ ครับ
ครับก่อน
ครับยัง
ไม่ครับเลยวันนี้
ทำไมไม่เหมือนเวลาตอนร้องกินอ่ะ เวลาตอนร้องกินนี่ครับดีครับ ครับก่อนเร็ว
<laughs> เวลาอยากกินครับได้แต่เวลาอิ่มแล้วไม่ครับ
ฮะ
พี่เองครับก่อนเร็ว
ครับก่อนเร็วครับ
ครับกล้องเร็ว
ครับ ครับเสียง
โอ้ช่วยมาก
ครับ
ครับเลย เออเสียงแค่นั้นเอง
เอาไหมครับ
ครับอีก
ครับไหม
เสียงแค่นั้นเอง
ฮะ ครับไหมครับ
เสียงแค่นั้นเอง
ครับก่อนเร็วบนสูงบนสูงสูงสูง สูงดิบนสูง บนสูง
กำลังงงว่าจะสั่งอะไรนักหนาเนี่ย
สูง สูงเลยดิบนสูง
จะสั่งอะไรผมนักหนาเนี่ย
สูง ครับครับเสียงครับ
ไม่มีเสียงเลยจ้าวันนี้
ครับเร็ว
พี่เฮงไม่มีเสียงเลยครับครับก่อน
ครับ ครับ ครับ
ครับอืม
ครับยัง ครับ ครับเออ ไม่มีแรง
<laughs> ไม่มีแรง วันนี้พี่เฮงหมดแรงเป็นอะไรนะ มึนๆไปอีก อืมอืม มึนไปเลยจ้ะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ อย่าใกล้นะ
เอาลงเลย
นอนลงดิอ่ะนอนลงสิ นอนลงครับลงลงเพียงนอนลงโอ้เก่งมากโอ้สวยเก่งมากเลย
ครับเลย
ครับเอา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 
แทงเยี่ยวตัวเองอีกแล้ว อ๋อ
<laughs> วันนี้หมดแรงเหรอพี่เฮงหมดแรงเหรอครับ มันเป็นยังไงเนี่ย
โอ้คึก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 มากเลย ดูคึกคึกคึก ดูหำกระดกคึกคึก หำกระดกเลย
พี่เฮงทำกระดก
หำกระดกคึกคึกมาก เย้ ใกล้ใกล้ ระวังฮะ
กำลังมึนอยู่ว่าจะสั่งอะไรผมนักหนาเนี่ยผมเหนื่อยละวันเนี้ยโอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว ได้ขัดขัดงาอ่าพี่เฮงขัดงา
เอา
เช็ดงาให้ฉวย อ่ะ
เหม็นไหมน่ะ
<laughs> คิดว่าให้กิน
เหม็นไหมเยี่ยวตัวเองน่ะไปแทงน่ะ
เอางาแทงเยี่ยวตัวเองเนาะล่าสุด
เหม็นเปล่า
เอ๊ะเหม็นเหม็น
เหม็นไหม ฮะ
<laughs> เหม็นไหมครับเหม็นไหมครับ
เหม็นไหมนี่เยี่ยวตัวเองอ่ะเหม็นป่ะ
เหม็นไหม มองอะไรเนี่ยพูดอะไรกับผมเนี่ยผมไม่เข้าใจ ต้องการอะไร พี่เฮงครับพี่เฮงต้องการอะไรครับ หิวเหรอครับบอกแมนสิ แมนแมนเอาให้ผมกินหน่อยโอเค
เดี๋ยวเรากินเยอะแล้ว
นั่น
ไม่ไม่ครับไม่ให้กินอ่ะ
ครับก่อนเร็วครับก่อนเดี๋ยวได้กินครับได้กินนะ
ครับมา
ครับก่อนเร็ว
ครับกันแล้ว ปึ๊บ ครับผม